สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่อง YouTube ของส้มเช้ง Arunothai Official นะคะ บ่ได้อัพคลิปโดนแล้วพี่น้องบ่ได้ท้ายอย่างเลย ไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ มือนี่สิเป็นมือที่เฮ้าซ้อม ลำเลืองนะคะ เป็นลำเรื่องที่ นักแสดงบางคนแล้วก็ส่วนใหญ่ยังไม่เคยแสดงนะคะ เราก็เลยมีการซักซ้อม แต่ว่าที่เราซักซ้อมนี่คือเป็น ไม่ยิ้มมากแล้ว เป็นการ ไลฟ์สด ฉบับพิเศษนะคะ ในวันที่ 30 ธันวาคม 1 มกราคม และ 3 มกราคม 2564 นะคะ ก็คือในช่วงปีใหม่นั่นเองค่ะพี่น้อง เพื่อเป็น ของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องที่ เป็นแฟนคลับแฟนเพลงของทีมงานระเบียบวาทะศิลป์นะคะ โอ้ยแต่ว่าอย่าตกใจหน้านะคะ คือแพ้แมสหนักมาก คือแพ้แมสแพ้จริงๆ คือแบบสิวเยอะมากวันนี้ไปกดสิวไปทำทรีทเมนต์ไปดีท็อกผิว แล้วก็ไปทำเลเซอร์มาหวังว่าน่าจะดีขึ้น แล้วก็ผมนี่ก็เพิ่งเปลี่ยนนะคะ อยากให้เป็นสีขาวเดี๋ยว น่าจะเป็นต่อต่อไปแล้วกันเนาะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยนะคะ ว่าตอนนี้นักแสดงแต่ละคนเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ ตอนนี้มาแล้วนะคะศิลปินท่านแรกน้องแต้วสุกัญญานะคะ กำลังทองก่อนล่ำอยู่ค่ะ อันนี้นางเอกตลอดการของเฮานะคะไม่ยิ้มสมฤดีไอแม่หัวกะมาหอดบางหันนะคะ อันนี้น้องกล้วยเปรมกมลนะคะปัดมันคือสีคักแท้
บ่แม่นปรึกษากันเลยสิไปอยู่ลิเก
ไปเฝ้าไปทัวร์เด้อ
ปรึกษากันมานั่น
อันนี้ค่ะวินค่ะนางเอกแบบปริศนีน้องบูธจักรพันธ์ลำเพลิน พี่เบลนะคะ
เฮ็ดนมบอกเขาเสริมแตก
น้องกุ้งธินกร พระเอกท็อปธนาชัยนะคะ พร้อมกับ
เบล
เมียขวัญเมียคู่ใจพระเอกท็อปธนาชัยค่ะ เจวีบี
สวัสดีจ้า วันนี้ว่าท่านแต่งตัวนะจ้าเป็นพ่อวินไปก่อน
โอ้ยอีหามเลย
เรียกตัวลูกก็เมียเจ้าให้
อันนี้เอาไหมเอาไหมพี่น้องเอาไหมค่ะ เอาไหมเพิ่มค่ะ
ความหัวใจเธอ
ลำเร็วว่ามีชีวิต อันนี้มือนี้สิเป็น ปีนี้วันมืออันรอบนี้นะคะสิเป็น ฉบับของน้องตอโชกับน้องบีประภาพรนะคะ ที่สิรินเป็นทศพรองค์ชายทศพรกับองค์หญิงแววตานะคะ ในเรื่อง ทานเมียได้นางเมืองท่านเฟืองได้บุญล้นนะคะ สาวเอ็มออนของเฮากับไทยด้วยกันนะคะ ผู้ที่ซ้อมก็ซ้อมไปนะคะ ผู้ที่เบาก็เบาไปนะคะ อันนี้พอจิวนะคะ บ่มีแนวเฮ็ดกับนางเว้าน้องหัวมวนไปแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้นางเอกเบนชลดานะคะ เออ เป็นหยัง เคลียร์ไปเคลียร์มาอยู่ เอา คู่หัวจริง อันนี้ฝ่ายที่ซ้อมนะคะ ผู้ซ้อมก็ซ้อมไปนะพี่น้องค่ะ อันนี้แอดมินคนสวยของเฮาค่ะ กับตลกสาวเทนนี่นะคะ แล้วก็นั่งพี่ซีนะคะ ตอนนี้เวทีของเราก็ยังไม่ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังลำค่ะ
ตัวเองให้ผู้มีคุณ ผู้เนื้อ
พระเอกแม่นยังถือหนังสืออยู่ค่ะ เคยรำมาแล้วลืมค่ะจำบ่ได้ นี่เป็นพี่หน่อยวัชรินทร์กับพี่แมนจักรพันธ์นะคะ ไก่ไก่แทะ จ้า ใครๆก็ทำคลิป
หัวหน้ามีปะคะ
นี่แหละผ้ามูเป็นหัวหน้า สิบอกค่ะหัวหน้าวงนี่ค่ะ เพิ่นกินไม้แบบแปลกๆค่ะพี่น้องผู้เราก็กินแต่ละไม้เพิ่นมาจุ่มกันเพิ่นนั่งทีเดียวเลยค่ะ
ไอซีก็ตายคือกัน
เพราะว่าผู้เราก็สิตดดังเป๊ะแต่ว่าหัวหน้าวงนี่ตดดังฟุบ
ไป
เอาถ้ากูโหตดดังฟึบ
ทำเขาปล่อยล้มจะได้เลยตัวนี้
จะเคยได้ยินสิ
ปล่อยล้มสไลเดอร์ดังคอย
เอาแก้ข้าดูเขาแก้เขากี่วันแล้ว
เป็นความจริง ที่ว่าเป็นการแสดงทั้งหมด
เป็นการแสดง
แม่น
กล้าสาบานบ่
ก็แสดงดูไปนี่เด้อ
แสดงพระเจ้าพระ
แสดงดูไป
อันนี้ก็คือผู้ดูแลคิวการแสดงนะคะน้องใต้ต้มตุ๋นค่ะ
อันนี้ก็บอกนัวหัวมวนไปนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเซ็ตระบบไฟนะคะ แล้วก็ ฉากเวทีขึ้นบ้านได้แล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเซ็ตระบบไฟนะคะ แต่ว่าเครื่องเสียงนี่ก็ท่านได้เช็คนะคะ อันนี้ก็เป็นเดินกว้างๆนะเวทีนะคะ แต่สำหรับมื้ออื่นนี่สิเป็นมื้อไลฟ์สดนะคะ ทั้ง3มื้อสิบ่อนุญาตให้แฟนเพลงเขามาชมด้านในนะคะ ด้านหน้าเวทีนะคะ คือต้องของงดไว้ก่อนเพราะว่าช่วงนี้มันก็ช่วงโควิดเนาะ นั่นละจอมงะจอมงาง มากลางค่ะ
เอาคนนี้ติ้งกองแล้ว
แต่ละคนก็สลับสับเปลี่ยนฉากกันไปนะคะก็ตอนนี้ก็ เฮาก็เริ่มต้นมาได้เกือบเคิงแล้วนะคะ ป้าเทนวันนี้รับบทอะไรคะ
รับบทเป็นแม่นมค่ะแม่นมเทนค่ะคือกับพี่หน่อยวัชรินทร์ค่ะ
เป็นแม่นมของใครคะ
ของเกสรค่ะ
โอ้ย เกสรนะบ่ได้เป็นแม่นมแล้ว เป็นแม่นมองค์ชายทศพร
มาคือหลายคนจะคือแม่แม่แล้วก็มาคือลูกนะโช
บ่แม่นเกสรสุจิตาสันดอก
สุจิตาแต่ว่าเป็นปีคือไปกับพี่หน่อยนี่แหละ
เออก็เจ้าออกน้ำไผ่สัน
เกสรก็ถือกับตัว
อ๋ออ๋อน้ำพี่หน่อยเออเออเออ
เพื่อนก็มาเป็นอันนั้น
พี่หน่อยเออใช่ใช่ใช่ อ๋อพี่
ค่ะพี่น้อง
ป้าเทนออกกับพี่หน่อยนะคะ แต่ว่าน้องแต้วยังไม่รู้ว่าใครออกด้วยนะคะ แต่ละคนกับไทยไปตอนนี้กำลังเซตระบบไฟอยู่นะคะ
เข้าใจผิดว่า มันแมนว่าคนลงเหลนนี่ว่าแมนคนลงเหลน
อันนี้ก่อนเต้ยเด้อ ลงก่อนเต้ยเด้อ ซ้อมแล้วแล้วก็สิต้องมาลงก่อนเต้ยนะคะ ก่อนเต้ยว่าใครเต้ยเพลงอะไรบ้างนะคะ เอาแม่นหยังนี่ น่าว่าผัวจากบ้าน นี่นะคะ สิเป็นก่อนเต้ยนะคะ สำหรับลำเรื่องทานเมียได้นั่งเมือง ทานเฟืองได้บุญล้นนะคะ ตอนนี้เขียนได้สามฉากแล้วนะคะ โอ้ย ยังบ่เคิง ยังบ่เคิงนะคะ ลายแคนเฮาก็สิใส่อันนี้นะคะ เปิดเอาเนาะ มื้อนี้มีแอดมินมานั่งเฝ้าค่ะ ของหัวหน้าน้อยของเฮานะคะ อย่าหยอกกัน
บ่เบาให้การสื่อสาร
นี่เป็นเวลาว่างของนักแสดงนะคะ เล่นติ๊กต็อก
ลงมาดิ ลงมาดูข้างหลัง
เหลียวก็ดูน้ำเหลียวเนาะ
ก็บอกยามใจกูคักแน่เว้ย กูจะชื่อเดียวกันเรื่องมันว่าผัวคนน่ะ มึงไม่มีปัญญาหาผัวเองเหรอฮะ แล้วไม่สู้หัวกันว่าอย่างไรแท้ ซุ่มหน้าด้าน ซุ่มตัวสวย บ่สวยก็บ่ได้อ้วนเด้ล่ะ มันหนาคุณพี่ค่ะ คุณพี่ค่ะ
ตายแล้วค่ะคุณน้องค่ะ ว่างานนะคุณพี่น่ะ ได้ยินเต็มสองหูเลยค่ะว่าเขาด่าคุณน้องนะว่าอ้วนค่ะ ตายแล้ว เขารออะไรจริงๆ เลยนะคะ
อย่าไปเครียดเลยเพคะ มันบอกความจริงหั่นล่ะ
เสด็จแม่จันแก้ว เสด็จแม่จันทา ว้าย ตายแล้ว ปากว่าอะไรเชื่อนะมึงอีสุจิตา มึงเอิ้นกูไม่เดี๋ยวนี้ มเหสีจันแก้ว มเหสีจันทา อยากจะ
แต่บัดนี้สิ
เดี๋ยว อันนี้ของพี่ อันนี้ของพี่ เออ เอาเข้าว่านี่เจ้าที่สิเขา เอาไหม เอาไหม พระมเหสี สิพากันไปไสพะยะค่ะ ว่างหันนะหม่อมฉันเห็นพระมเหสี ปล่อยพระมเหสีสุจิตาเข้า ปล่อยพระมเหสีสุจิตาให้หนีไป ปล่อยให้หนีออกจากวัง หม่อมฉันสิเอาเรื่องนี้ไปทูลกับองค์พญาสิงหาเดี๋ยวนี้ล่ะพะยะค่ะ
หยุด แสดงว่ามึงฮู้เรื่องนี้แล้วแม่นบ่
แม่นแล้วพะยะค่ะ
ถ้าจังซั่น มึงห้ามปากสว่างไปบอกผู้ใดเป็นเด็ดขาด ว่าตู่นี่เป็นคนปล่อย
ว่าพวกฉัน ว่าพวกฉัน
ว่าพวก
ว่าพวกฉันเป็นคนปล่อย ว่าพวกฉันนี่เป็นคนปล่อย ถ้าบ่ซั่น
ว่าเล่านี่เป็นคนปล่อย ว่าเป็น ว่าเล่านี่เป็นคนปล่อย
โอ้ย อย่าเล่าหลาย มันคือจังวงหนึ่ง
เอา ว่าฉันนี่เป็นคนปล่อย
ก็เป็นพระมเหสีเนาะ
เล่า
ว่าเล่านี่เป็นคนปล่อย
เล่า จะว่าฉัน
ว่าเล่านี่เป็นคนปล่อย
แม่นต้องว่าเล่า
คำเดียวนี้อะไร
ว่าเล่าเป็นคนปล่อย
ถ้าจังซั่น มึงเตรียมคอขาดได้เลย
โอ้ นักเลงแต่อีนี่
สุจิตา สุจิตา
หันหน้ามา
ค่อยต้องให้น้ำบ่เนี่ย
สนม สนม
ไม่อย่าเฝ้า คนเรื่องต้องให้อยู่ตาราง
นี่ จันแรมจันทา พวกเจ้าเป็นหยังกัน แล้วสุจิตาไปไหนกันนี่ฮะ
คือจังซี่เพคะเสด็จพี่ ตอนนี้นะพี่สุจิตาได้หนีออกจากเมืองจากวังไปแล้วเพคะเสด็จพี่
ค่อยจะเข้าตอนไหนนี่ ต้องไปเว้าก่อนว่า
ฮะ มาจากไหน
เจ๊คือว่าให้หนูเว้าก่อนว่าให้กราบทูลนั่น องค์เหนือหัวก่อนว่า
ฉันเห็นว่า
ซุมนั้นสิเข้ามาแล้วก็สิบอกว่า
เป็นคนปล่อยองค์หญิงสุจิตาไป
มื้อเช้านี่นั่น แล้วจังอวยมาหา
อ๋อ อันนี้ล่ะ อันนี้เว้าก่อน เออ อันนี้เว้าก่อน แล้วบัดนี้ อันนี้เขาสิมาบอกว่าเฮาเนี่ยปล่อยเขาไป แล้วบัดนี้เจ้าของก็สิมาห้ามเขา แล้วก็เจ้าสิออกมา คือจังซี่ดอกเพคะพระองค์ มื้อเช้านี่สินะ เล่นแค่ทีเดียวพอ
เขาไม่นี่เขาเอาเท่านี้บ่ เออ ให้ เอา แล้วพวกเจ้าเป็นหยังกัน เป็นหยังจังฮ้องไห้แบบนี้ฮะ จันแรมจันทา
คือจังซี่เพคะเสด็จพี่ ตอนนี้นะอีสุจิตาได้หนีออกจากเมืองจากวังไปแล้วเพคะเสด็จพี่
สุจิตานี่ออกจากเมืองไปแล้ว
ไปแล้วเพคะ
โอ้ สุจิตา ต่อไปต้องไอ้วินเนี่ย
พูดจะบอก
คือตอนนี้นะอีสุจิตาไม่ได้หนีออกจากเมืองจากวังไปแล้วนะคะเสด็จพี่
สุจิตาหนีไปแล้ว
ไปแล้วนะคะ
โอ้ สุจิตา ป่านนี้เจ้าสิไปตกระกำลำบากอยู่ไส
ผู้ใดสิเว้าต่อปะนี่ นนท์บอก
บ่ เดี๋ยวท่อนนี้นะ
เดี๋ยวก็สิ เดี๋ยวไอ้วินก็สิได้บอกต่อ
ต่อว่า ต่อว่า เดี๋ยวนี้
นี่ละ
องค์หญิง
มันต้องบอกก่อนอันพวกนี้ให้
อ๋อ
เตรียมตัวคอขาดได้เลย ภูมิใจและกันนะคะคุณพี่ค่ะ น้องภูมิใจ
สุจิตา สุจิตา
คือไปอยู่ฝั่งนั้นโลดมาแล้วก็
บ่ จังอันนั้น อยู่ฝั่งนั้นล่ะ
บ่ มันสิบ่ เธอสิบ่ได้จาด เธอต้องไปแตะโตเขาเด้ บ่ให้เขา
มึงก็คม ก็คม คือ
คม
หัว
มึงอย่าเว้า มึงอย่าเว้าไปทางการนี่นะ
มึง
หยุดเดี๋ยวนี้ท่าน หยุดเดี๋ยวนี้ท่านขุน โอเคค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ซ้อมลำเสร็จแล้วนะคะ ซ้อมฟ้อนไปแล้วรอบนึง แต่ว่าก็ยังไม่โอเคเท่าไหร่ ก็ที่เหลือนักแสดงที่เหลือก็เข้าฉากนะคะ รอเข้าฉากที่เหลือ สำหรับมื้ออื่นนะคะ คันผู้ใดอยากชมไลฟ์สดนะคะ ก็สามารถซื้อบัตรได้ แล้วก็เข้าไปดูรายละเอียดได้ในระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจนะคะ ใครจะดูทั้ง 3 วัน วันที่ 30 วันที่ 1 วันที่ 3 มกรานะคะ ก็คือโอนเงินเข้ามาเลย 306 บาทนะคะ โอนเข้าไปในบัญชีนั่นเลยนะคะ แล้วก็ทักไปในระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจนะคะ แล้วแอดมินจะส่งลิงก์ให้ แล้วก็ดึงเข้ากลุ่มนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชม ติดตามรับชมรับฟังนะคะ เดี๋ยวไลฟ์สดเฮาสิเป็นจั่งใด สำหรับผู้ที่ซื้อบัตรแล้วก็รอชมผลงานของพวกเฮา แล้วก็ให้กำลังใจพวกเฮานำเด้อค่ะ
หมู่ทหารเตรียมพร้อม บ่มีถอยแรง คันบ่ได้แก้แค้นวันนี้บ่แม่น